หนูดีมันด้วยจ้า
เฮ้ยพี่ดีมันมีเหมือนได้ยินเสียงเหมือนสกิบิดี้อ่ะ
หนูก็เหมือนกันมามีหนูได้ยินเสียงเหมือนแถวๆนี้
ใช่แล้ว เฮ้ย
เฮ้
นั่นไงสกิบิดี้
ย ชัดเจนดี
เฮ้ยพี่ดีถ้างั้นเราไปหลบตรงต้นไม้นั่นก่อนดีกว่าไปะ เฮ้ยพี่ดีพี่ดีหลบหลบขุนเขาหลบเร็วเฮ้ย นั่นไงนั่นไงนั่นไงพี่ดี
ปึ๊บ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  สกิบิดี้บิน หายเข้าไปหลังพุ่มไม้
เฮ้ยพี่ดีมันหายไปหลังต้นไม้นั่นน่ะพี่ดี
เราไปดูกันไหม
ไปดูเลยเหรอเราต้องย่องไปนะถ้างั้น ค่อยๆไปค่อยๆไป เฮ้ยเบาๆนะพี่ดีมันน่ากลัวมากเลยอะ
มามี ไล่เสียงสกิบิดี้ไหม
เฮ้ยได้ยินนะพี่ดี
ทางนี้แหละ
แถวนี้แหละแถวนี้แหละ พี่ดีหลบก่อนหลบก่อนเลยหลบก่อนเลย เฮ้ยนั่นไงพี่ดี น่ะ อยู่ตรงนั้นน่ะ เฮ้ยพี่ดีนั่นไงอะสกิบิดี้อะ
มามีเขาเป็นคนไม่ใช่หรอ
เฮ้ยมามีคิดว่าเขาน่าจะเป็นสกิบิดี้แล้วก็แปลงตัวมาเป็นคนน่ะ
มามีแต่ว่าเขาเป็นคนนะหนูเห็นเนี่ยเขาก็ยังเป็นเหมือนคนเลย
เฮ้ยไม่ใช่หรอกพี่ดีต้องกลายร่างมาเป็นสกิบิดี้แน่เลยอะ ตอนธรรมดาเขาก็เป็นร่างคนแบบนี้แหละแต่พอเวลาเขาโกรธนะเขาก็จะกลายเป็นสกิบิดี้วิ่งไล่เราแน่เลยพี่ดี
เฮ้ยจริงเหรอมามีแล้วเราจะทำยังไงดี
มัมมีว่าเราควรจะรีบไปจัดการเขาตอนนี้เลยเพราะว่าตอนนี้เขายังเป็นคนอยู่ยังไม่มีพลังวิเศษไปเร็ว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 วิ่งเลยเด็กๆวิ่งเลย นี่เลยจับได้แล้วนี่เจ้าสกิบิดี้เจ้าสกิบิดี้
เฮ้ยจับผมทำไมปล่อยผม
เนี่ยเจ้าเป็นสกิบิดี้ใช่ไหม
ไม
นี่
่
ไม่ใช่ได้ยังไงฉันเห็นเธอน่ะ เข้ามาในพุ่มไม้แล้วก็กลายร่างมาเป็นคนเนี่ยต้องใช่แน่ๆเลยเนี่ยเจ้าสกิบิดี้
ปล่อยนะปล่อยมันไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ปล่อยหรอกเฮ้ยไม่ต้องปฏิเสธเลยเจ้าสกิบิดี้
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเหมือนสกิบิดี้เลย
เฮ้ยใช่แล้วพี่ดีเสียงเหมือนสกิบิดี้เลย
ไม่ได้หนูจะกลับไม่ได้
3 2สกิบิดี้โผล่มา
นั่นไงผมบอกแล้วว่าผมไม่ใช่สกิบิดี้
เฮ้ยจริงๆด้วยพี่ดีคนนี้เขาไม่ใช่สกิบิดี้เฮ้ยแล้ว
ไปหาที่แอบกันก่อนไหมเนี่ย
แอบอีกแล้วเหรอเราจะไปแอบไหนเนี่ย
ก็หลังต้นไม้ไง
เอาไป เฮ้ยหลบตรงนี้ก่อนหลบตรงนี้ก่อนเฮ้ย หวังว่า
มามี
อะไรลูก
แน่ใจไหมว่ามันจะปลอดภัยอ่ะ
ก็ตอนนี้ก็คงปลอดภัยอยู่นะแต่ว่าเราก็จะกลับบ้านไม่ได้สิพี่ดีเราก็ต้องอยู่ตรงต้นไม้นี่แหละ
ไม่เป็นไรผมเป็นมือปราบสกิบิดี้
เฮ้ย
เฮ้ยมือปราบสกิบิดี้เหรอมามีไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวผมจะจัดการเอง ตัวเล็กมากเลย
เฮ้ยเขาจะเป็นมือปราบจริงหรือเปล่าพี่ดี
เขาตัวเล็กมากเลยนะ
นั่นน่ะสิ
หน่อยแน่เจ้าสกิบิดี้
เฮ้ยอย่างนี้เราจะทำยังไงดีล่ะ
เฮ้ยนี่ไงฉันมีของวิเศษ
ของพิเศษอะไรเหรอไหนขอดูหน่อย
นี่
เฮ้ย นี่มันไอติมธรรมดานี่นะ
ใช่แต่มันเป็นไอติมวิเศษ
ฮะไอติมพิเศษ
ใช่
เอ้าแล้วจะใช้ยังไงล่ะ
ก็โยนใส่ปากสกิบิดี้สกิบิดี้จะกินแล้วสกิบิดี้จะอารมณ์ดี
สกิบิดี้กินไอติมแล้วสกิบิดี้จะอารมณ์ดีเหรอ
ใช่
โอ้ยถ้าอย่างนั้นจัดการเลย เฮ้ยมันเหมือนไอติมธรรมดาเลย
ไม่ใช่ไอติมธรรมดาหรอกเดี๋ยวดูนะ โอ้โหสกิบิดี้กลายเป็นช็อกโกแลตไปแล้ว
เฮ้ย มันโผล่มาอีกตัวหนึ่งแล้วทำยังไงดีล่ะทำยังไงดีทำยังไงดี
เอาไอติมโยนอีก
โอ้โหมีไอติมอีกเหรอ โอ้ ไอติมสีฟ้าอย่าบอกนะว่าถ้าตัวนี้กินแล้วอ่ะมันจะกลายเป็นสีฟ้า
ใช่
โอ้โหไอติมพิเศษนี่นะ เฮ้ยอย่าไปกินสิมันเป็นของสกิบิดี้ไม่ใช่เหรอ เอาจัดการเลยเร็วเร็วเร็ว
โอ้โหพี่ดีเนี่ยสกิบิดี้กลายเป็นไอติมสีฟ้าเลยอะเป็นสีฟ้าเลย
จริงด้วยมามี
เฮ้ย
เฮ้ย เราทำยังไงดีมันยังไม่หมดมันโผล่มาอีกตัวหนึ่งแล้วอะน้องนายน้อง
มีไอติมอีกอันหนึ่งพอดีเลย
จริงเหรอโอ้โหโชคดีนะเนี่ยน้องนายยังมีไอติมอีกอันนึง โอ้โห ไอติมสีชมพู งั้นสกิบิดี้ตัวนี้ก็จะกลายเป็นสกิบิดี้สีชมพูนะสิ ใช่ไหมน้องนาย
ใช่
โอ้ถ้าอย่างนั้นจัดการมันเลยดีกว่า โอ้โห ไอติมสีชมพูรีบจัดการมันเลยเจ้าสกิบิดี้
ดับเบิลดีมินิดบาบาบาลีเย่เย่
อุ้ยกลายเป็นรสสตรอเบอรี่เลยอะขุนเขาพี่ดีเฮ้ยถ้างั้นเราวิ่งไปดูดีไหมพี่ดี อุ้ยเก่งมากเลยดูสิสกิบิดี้กลายเป็นสีฟ้าชมพู แล้วก็สีช็อกโกแลตอะ
ใช่
อุ้ยเก่งจังเลยเย้
เฮ้ยสกิมิดี้หายไปแล้ว
ใช่แล้วสกิบิดี้หายไปแล้วเย้
เย้
อุ้ยต้องขอบคุณมือปราบสกิบิดี้มากเลยนะที่มาช่วยพวกเราอ่ะถ้าไม่ได้มือปราบสกิบิดี้อ่ะแย่แน่เลยเนาะพี่ดีขุนเขา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมกลับก่อนนะครับ
อุ้ยกลับเลยเหรอบ๊ายบาย
สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่การแสดงนะคะน้องๆสกิมิดี้ไม่มีอยู่จริงนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามตรงช่องหนูดีทีวีตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้าบุญยาจ้าบุญ
ย